อาจจะเป็นแรงลมก็ได้ไง
โอ้นี่คือคิดในแง่ดีสุดๆแล้วนะฮะอาจจะเป็นแรงลมพัดเหมือนเสียงเคาะประตู
ผมก็ เรียกคิวแล้วโอ้โหลมแรงเกิน
ลมต้องแบบพายุเฮอริเคนเลยนะแบบ พัดหินมากระทบแบบปัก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 
ขอเรื่องพีคเจสขอเรื่องพีคพีค
ขอเรื่องพีคแต่เจษเล่าไปหมดแล้วแต่มีเรื่องหนึ่งของเจษที่ผมชอบมากๆคือเรื่อง ที่เขาเดินใต้เตียงอ่ะ
อ๋ออันนี้มันเรื่อง The Shock เพื่อน
นั่นแหละแต่คือแบบมึงเล่าดีไง ชอบ
ใครเดิน
มีอีกไหมมีอีกไหม
ใครเดินใต้เตียงคืออะไร
ผมไม่ได้เป็นคนเห็นผีบ่อยแล้วคุณกาด
ไม่แต่คุณแบบคุณฟังแล้วคุณแบบสามารถเอามาเล่าต่อได้ไงผมทำไม่ได้ไง คุณเอามาเล่าต่อแล้วดีดีกว่าคนเล่าคนแรกด้วย ผมไปฟังแล้วรู้สึกว่าแบบโอ้มันยืดเยื้อจังเลยอ่ะทำไมนานจังเลยแต่พอคุณเล่าแล้วมันแบบอุ้ย สนุกไว กระชับฉับไว
แสดงว่าคุณชอบผมแล้วเนี่ยคุณกาด
เล่ามาเหอะเล่ามาเหอะเดี๋ยวเพิ่งเปลี่ยนเรื่อง
เดี๋ยวให้ผมเอา
ไหน อยากรู้เรื่องไหนเอาอยู่บนรถเหรอ
ใช่ครับผม
อยู่บนรถเล่าได้ไหมอ่ะ
ก็ได้นิดนึงอ่ะ
ได้นิดนึงเหรออ๋อเล่าไปสักครึ่งหนึ่งก็ได้
เอา
เล่าไว้ครึ่งหนึ่งเล่าไว้ครึ่งหนึ่ง
อ่า เรื่องไหนดีนะ อ๋อเรื่องนี้
เอาให้ เรื่องนี้เอามาครึ่งเดียวนะ
เรื่องนี้ ใช่ อ่า ตอนที่ผมอยู่ประมาณมห้ามสี่มห้าคือโรงเรียนเขามีค่าย เขาเรียกว่าค่ายคุณธรรมคือจะส่งนักเรียนไปที่วัดไปปฏิบัติธรรมเนี่ย3 วัน 2 คืน
อืม
อืมแค่ location ก็แอะ
เออ ใช่พี่
แค่ location ดี
เออผมไม่พูดดีกว่าว่าวัดอะไร
อ๋อไม่เป็นไร
แล้วคราวเนี้ย คือแต่ก่อนเนี่ย <clears throat> เอ้ยก่อนคือตอนนั้นอ่ะผมเป็นเด็กดื้อไงพี่ แล้วคราวเนี้ยทุกคนอ่ะเขาจะขึ้นไปนอนข้างบนบนศาลา แล้วมันจะมีห้องใต้ดินอยู่อ่ะแล้วพวกผมมาแอบไปนอนห้องใต้ดินกันเพราะมันมีแอร์
เอา
อ๋อผมนึกออกผมก็เคยเจอวัดแบบนี้คล้ายๆแบบนี้เหมือนกัน
แล้วคราว แล้วคราวเนี้ยตอนนั้นหนีกันไปประมาณ4-5 คน แล้วก็ ตอน ประมาณสักตี 1มั้ง จะออกมาห้องน้ำจะอาบน้ำกัน
แป๊บ แป๊บนึงบนนั้นมาหนึ่งบนนั้นขึ้นมาเร็ว
ด้วย
พี่โบเขาเหมือนเขาแบบอยากจะแบบเข้ามาคุยด้วยนะแต่ก็เชิญไปก็ไม่เข้า
เออ มาแยบมาแยบมาแยบ
ต้องยังไงของเขามาเย็บเย็บเย็บเรื่อยๆเลย เอาเจ๊ต่อเจ๊ต่อ
อ่ะแล้วคราวเนี้ย <coughs> ก็จะไปเข้าห้องน้ำกัน ก็ออกไปปุ๊บ เพื่อนคนนึง ทักมาว่าเอ้ย ทำไมห้องน้ำมันรู้สึกแบบ เหมือนได้ยินเสียงคนปิดประตูอ่ะ คือห้องน้ำวัดมันจะเป็นหลายๆห้องแบบเนี้ย
อ่า
ประมาณ 5 กันแบบเนี้ย
อือฮึ
แล้ว ผมอ่ะอยู่ห้องสุดท้ายกัน
อย่าเพิ่งไปนะ
อาบที
จะอยู่ทำอะไรกันนะ
ห้องกัน
อยู่ทำอะไรกัน อาบน้ำด้วยกันในห้องสุดท้ายเหรอ
อาบน้ำ อาบน้ำด้วยกันอาบทีละคนเอาเฝ้ากัน
อ๋ออาบทีละคนมาเฝ้ากันเหรอเฮ้ยแต่
อ๋อ
ใช่
location มันคุ้นๆนะ
ไม่ มันวัดไงมันต้องไปเฝ้าไงอาบน้ำตอนดึกใครจะไปกล้าอาบคนเดียวถูกปะล่ะ
อ๋อ โอเคโอเคโอเคเอาเป็นว่าอาบน้ำจริงๆก็ได้
แล้วพอคราวนี้พอได้ยินเพื่อนพูดว่าเหมือนมีคนเสียงคนปิดประตูตอนแรกอะตกใจนึกว่าแบบ พวกอาจารย์หรือพวกผู้คุมนึกว่าจะเดินมาเช็คอะไรแบบเนี้ย
แต่ถ้าอาบน้ำก็ไม่น่ากลัวอาจารย์นะจังหวะนั้นเนอะ
แล้วไงมันตี 1 แล้วมันเป็นเวลา
อ๋อ โอเค
แต่เอาให้ได้
ไอตัวดี อ่ะต่อ
แล้วหลังจาก พวกผมอ่ะก็ลงไปห้องเดิมห้องนอนเนี่ยแล้วคราวเนี้ย <coughs> ก็นอนกันได้สักพักหนึ่งประมาณ ตี 3เพื่อนปลุกมีเพื่อนคนหนึ่งปลุกผม บอกว่าเอ้ย ขอเหยียบที่นอนได้ไหมขอเปลี่ยนที่นอนได้ไหมเพราะว่าเพื่อนน่ะนอนริมแต่ผมมานอนกลาง
อ๋อ
มันถามว่าทำไมจะเปลี่ยนวะ กลัวมาเห็น
เจ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเจ็ดพี่โบ
พี่เจ พี่
พี่โบ
พี่เจเก็บสบู่แล้วมีคนอยู่ข้างหลังปะ
เดี๋ยว
อะไรของพี่โบเนี่ย
คุณนะ คุณโบนัส
คุณโบนัส ป่วนนะคุณโบนัสก็ป่วนนะ
คุณมาป่วนนะเนี่ยคุณป่วนนะเนี่ยแล้วไม่ขึ้นมาด้วยไม่ยอมขึ้นมาด้วยนะ
ใช่ไงโอ้คุณ ครับ
อ่ะถึงไหนแล้วเพื่อนชวนเพื่อน
หมดกันความหลอนยังไงต่อ
ปลุกเพื่อนปลุก
จะจบแล้ว <laughs> แล้วคราวเนี้ย พอเพื่อนปลุกใช่ไหมขอเปลี่ยนที่นอนผมก็ถามว่าจะเปลี่ยนทำไมอะไรแบบเนี้ยก็นอนไปแล้วอ่ะจะเช้าอยู่แล้วอีกนิดนึงมันก็บอกว่า มันรู้สึกเหมือนมีคนน่ะอยู่ข้างมันตลอดเวลาทั้งที่แบบ ข้างๆมันคือเป็นกำแพงแล้วนะมันคือริมแล้วอ่ะ มันรู้สึกว่ามันมีคนแบบมองมันอะไรแบบเนี้ย ผมก็
อุ้ย
เปลี่ยนก็ได้ก็เลยเปลี่ยน แล้วคราวนี้
เอ้าเธอรู้เหรอว่าเพื่อนรู้สึกอย่างนั้นเธอก็ยังเปลี่ยนอีกเหรอถ้าเป็นฉันฉันไม่เปลี่ยนนะเขาบอกมึงนอนไปเลย
เพื่อนมันเล่าให้ฟังไงแล้วคราวเนี้ยผมก็ไม่ได้อะไรแล้วมันตี 3แล้วมันง่วงแล้วแบบต้องตื่น6 โมงเช้าด้วยวันนั้นนะ ก็เลยยอมเปลี่ยน
อืม
พอคราวเนี้ยเปลี่ยนเสร็จปุ๊บ ยังไม่ทันอะไรเลยอ่ะเพื่อนอีกคนนึงก็แบบลุกขึ้นมา แล้ว เหมือนมันละเมอพูดอะไรสักอย่างอ่ะพูดไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ แล้วผมก็เลย
เฮ้ย
มันละเมอเลยก็เลยแบบปลุกมันเลยอ่ะแบบผลักมันเลยเอ้ยมึงพูดอะไรของมึงอะไรแบบเนี้ย แล้วมันก็แบบเหมือนเพิ่งได้สติว่า พูดอะไรวะละเมอเหรออะไรแบบเนี้ย แล้วคราวนี้ก็เลยคนอื่นก็เลยตื่นด้วย แล้วจังหวะที่ทุกคนตื่นหมดอะ ตรงปลายเท้าพวกผมมันจะมีพัดลมตั้งอยู่เป็นพัดลมขาตั้งของวัดอะที่เป็นตัวใหญ่ๆเลยอะ
อ่าอ่านึกออก
อ่ะ
นั่นแหละแล้วคราวเนี้ยกำลังคุยกันอยู่นะอยู่ดีพัดลมตัวนั้นอะมันขยับเองเว้ยแบบขึ้นแบบนี้เลยอะ
อืม
เฮ้ย
แล้ว พวกผมทุกคนแม่งก็แบบ อะไรวะอะไรก็วิ่งขึ้นไปข้างบนเนี่ยขึ้นไปนอนกับพระเลย
จริงปะเนี่ย
เฮ้ยอยู่ดีมันก็ขยับเหรอ
ใช่มันขยับเองเลยอ่ะแบบขยับแบบกึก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 มาเลยอ่ะทั้งนั้นที่เป็นตัวใหญ่มากเลยนะ
เฮ้ย อุ้ยขนลุกอ่ะเฮ้ยขนลุกจริงเบาแอร์แป๊บหนาวไม่ไหวแล้ว
อันนี้
อุ้ยขนลุกอ่ะปวดอึแป๊บนึงนะเดี๋ยวมา
เฮ้ยน่ากลัวน่ากลัว น่ากลัวจังเลยบรรยากาศข้างนอกห้องเนี่ย
เออมันน่ากลัวนะ
เอาเดี๋ยวผม ขับนั่งรถต่อก่อนค่อยว่ากันบ๊ายบาย
โอเคโอเคไปหาเรื่องดีๆมาด้วยนะ
โอ้
โอเค
เอ้ยเจสนี่คุณบูมพายอ้าวไม่ทันแหละพี่เจสไม่ตอบหนูเนี่ย
คุณบุญพาคินมีเรื่องน่ากลัวเล่าให้ฟังอีกเหรอฮะ
ขำ ขำคุณเจสอะเฮ้ยแต่น่ากลัวอยู่นะที่พัดลมขยับเองอะ
เออเอาเรื่องอยู่นะพี่แต่แบบผมก็ยังยกให้เรื่องนั้นเป็นที่หนึ่งในใจผมที่เจษเล่า
เรื่อง เอาแล้วฉันจะรู้เรื่อง
เดินแบบ ที่มันเล่าว่าแบบเดินนอนใต้เตียงอ่ะ
ใครนอนใต้เตียง
เอ้าพี่ไม่เคยฟังเหรอที่จะเป็นเรื่องอันดับหนึ่งของเจษเลยนะ
ไม่เคยเลย
คือเจษไปฟังจากเดอะช็อคมาแล้วเจษมันก็มาเล่าให้ผมฟังวันนั้นวันที่มันเล่าครั้งแรกพี่ก็นั่งอยู่ในรถด้วยบนรถตู้อ่ะพี่จำได้ปะ นานแล้วนานมากๆเลยอะนานแบบนานจริงๆอ่ะ ที่เราแบบนั่งรถตู้กันแล้วแบบเราไปหลงทางอ่ะพี่หลงทางไปอยู่นู่นเมกาบางนาทั้งที่งานเราไม่ได้จะไปที่นั่นอ่ะ แล้วตอนกลางคืนดึกด้วย คือเราหลงไปเมกาบางนาแต่จริงๆเราจะไปไอแฟชั่นไอแลนด์ ที่ตอนนั้นดึกแล้วอ่ะพี่จำได้ปะ
อ๋อ นึกออกแล้ว
ใช่นะเจสเล่ารถตอนนั้น ผมก็จำเก่งเนาะ
เรื่องอย่างเงี้ยจำเก่งเรื่องอะไรแปลก
ไงดีพี่อีกสักคนไหม นี่ สามทุ่ม 18 นาทีถ้าอีกคนหนึ่งเป็น
ๆได้หมด
สามทุ่มครึ่ง ก็น่าจะกำลังดีเนาะเวลาก่อนจะ ดึกไปมากกว่านี้เราจะนอนไม่หลับเอา
มีเรื่องพี่อุ้ย เอาแม่โบขึ้นอะไรเนี่ยหน้าจอได้ไหมครับแม่โบไม่ขึ้นค่ะแม่โบ
ผมแม่โบไม่ขึ้นนะดิ ถ้าแม่โบไม่ขึ้นนะดิ ผมว่าหลับตาสุ่มได้ปะ ผมจะเลื่อนเลื่อนอย่างนี้อ่ะโหมันต้องมีแบบ
โอ๊ย
จะเลื่อนยังไงดี
แล้วฉันนอนคน ฉันจะนอนได้ไหมเนี่ยฉันยังกลัวๆอยู่ด้วยอ่ะ
ผมก็นอนคนเดียวพี่ <laughs> แล้วผมแบบยิ่งแบบเป็นคนชอบเล่นอย่างนี้ด้วย อ๋อ
เล่น
เมื่อกี้
เอ้ย โบนัส
หึ
เจอกันหน่อย
เล่นเกมกันมา <laughs>
อุ้ยแต่ โบนัสมันไปไกลแล้วว่าไม่ทันนะดินี่ฉันอุตส่าห์ ปั๊มขึ้นมา Diamond 2แล้วนะเนี่ย
ใช่เหรอพี่ไดมอนด์สองเหรอพี่ขึ้นไวเหมือนกันนะ ผมไม่ได้เล่นเลยอ่ะ
แน่นอน
ผมไม่ได้เล่นเลยไม่ได้แตะเลย2 วัน 3 วันละ
พี่เพิ่งเองเล่นเมื่อกี้ชนะ5ตารวดเลยสวยๆกรุบกรุบ
ผมเลือกอันนี้แล้วกันผมเห็นเขาบอกเขาอยากเล่า หายไปไหนแล้วอ่ะกดไม่ติด กดไม่ติด ทำไมกดไม่ติด อ๋อ
ถ้าฟังจูเนียร์แล้วก็เป็นเรื่องของการแบบลุ้นเลขหวยขูดต้นไม้
อันนี้เหรอ น่าจะเข้าสู่โลกแฟนตาซีมากเกินไปที่แบบ
เชื่อ อุ๊ย
อุ้ยเสียงใครอ่ะ
อุ๊ยหนูอ้าวหนูได้เหรอ หนูได้เหรอ
ทำไมไม่เห็นหน้า
ไม่เห็นหรอ
ทำไม หนูมืดอย่างนั้นลูกหน้าหนูหมุนติ้วติ้วติ้วเลยอ่ะ
จริงเหรอผมไม่เห็นผมไม่เห็นหน้านะ
อ๋อแสดงว่าหนูอยู่
ก็
เน็ตหนูเน็ตหนูไม่ดีเลยค่ะ
ผมได้ยินแต่เสียง ทำไมหน้าจอผมมันไม่ขึ้นอ่ะงงอ่ะ
หน้าจอหนูก็ไม่ขึ้นค่ะ
โอ้ยทำไงดีเราจำชื่อเธอไว้แล้วเราค่อยกดใหม่ได้ปะ
ได้ค่ะ
อ๋อนี่ไง
อุ๊ย
หนูมีเรื่องต้นโพ นี่ไงเราเห็นหน้ากันแล้ว
สวัสดีค่ะ นี่ไงมีที่คาดผมด้วยหนูภูมิใจมาก
สวัสดีค่ะ เฮ้ย ใส่ตามเหรอ
ไม่หนูใส่อยู่แล้วไม่พี่กาใส่ตามหนู
อ๋อ
แป๊บนึงหนูวิ่งขึ้นห้องแป๊บ
โอเคพี่ใส่ตามหนูอะไร ชื่ออะไรคะเนี่ย
แป๊บนึงนะคะมันมืดหนูวิ่งเข้าห้องเลย
ไหนเห็นพิมพ์บอกว่าอยากมีเรื่องเล่าเหรอ
ใช่ค่ะ มาแล้ว โอเคหนูถึงเตียงแล้ว
สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะเนี่ย
ชื่อข้าวเจ้าค่ะ แป๊บนึงนะหนูใส่ฟิลเตอร์ก่อนหนูเป็นผีอะ
ข้าวเจ้าเหรอ
หนูเป็นผีอะเอาไม่มีฟิลเตอร์โอเคสภาพนี้ก็ได้
เอาโอเคโอเคเตรียมตัวก่อนเตรียมตัวก่อนเอา วันนี้มีเรื่องอะไรมาเล่าจ๊ะ
ไม่มีฟิลเตอร์ เป็น
ฮะ
เรื่องที่ คุณครูมาเข้าฝันก่อนที่เขามาบอกลาก่อนที่เขาจะเสีย คือ
มันเป็นยังไง
ครู ครูคนเนี้ยเขาจะเป็นคนที่หนูเคารพ เป็นครูสมัยประถมที่หนูจะเคารพมาก เพราะว่าครูเป็นคนที่แบบยื่นโอกาสให้หนูหลายอย่างมาก เสร็จตอนนั้นหนูอยู่ป.6 กำลังจะจบแล้วกำลังจะขึ้นม.1 ตอนนั้นหนูไปเที่ยวต่างจังหวัด แล้วเสร็จ หนูก็รู้สึกสังหรณ์ใจไม่ดี แต่ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องอะไร แล้วคืนนั้นหนูก็หลับ แล้วเสร็จปุ๊บ คุณครูเขามา อยู่ในฝันในสภาพที่แบบ ตัวเขาเหลืองแบบบวมเหลืองไปหมดเลยอะค่ะ
โอ
อืม
้
แล้วเขาก็บอกว่าแบบ เออข้าวเจ้า ต่อจากเนี้ย ขอให้ไปในเส้นทางที่ดีนะเหมือนเขามาบอกลามาแบบ มาอะไรอะ เสร็จปุ๊บหนูตื่นขึ้นมาตอนเช้า มากินข้าวเพื่อนหนูโทรมาบอกจากกรุงเทพว่า เออเจ้าครูคนนี้เสียแล้วนะ
โห
แล้วเขาก็อธิบายมาหมดเลยว่า เขาเสียแล้วแบบ ร่างเขาเป็นอย่างนี้อย่างนี้คือตามที่หนูเห็น เพื่อนอธิบายมาตามที่หนูเห็นในฝันเลยว่าครูเขาแบบ ตัวเหลืองตัวบวมไปหมดเลย แล้วหนูก็มีโอกาสได้ไปงานศพครูวันเผา หนูก็แบบไปไหว้ครูว่าแบบเออครูหนูมาแล้วนะหนูมาหาครูแล้วมาส่งครูแล้วนะ ก่อนเผาอะค่ะหนูมองขึ้นไป หนูให้วางดอกไม้จันทน์เสร็จหนูก็ลงมาหนูมองขึ้นไปหนูเห็นครูเขาแบบ ยืน แบบสวยๆเลยครูเขายืนยิ้มให้หนูอยู่ไม่รู้หนูตาฝาดหรือเปล่าแต่ครูเขายืนยิ้ม แล้วตอนนั้นหนูน้ำตาแบบไหลเลยว่าแบบ น้ำตาไหลเลยเพราะว่าแบบหนูรักครูคนนี้มากค่ะ แล้วเสร็จปุ๊บ อะไรครูก็จะมาเข้าฝันหนูอยู่เรื่อยๆตอนนั้น หนูสอบติดม.4 ที่หนูอยากติดครูมาคืนนั้นเลยค่ะครูมาบอกว่า
อือหือ
ทำดีแล้วนะเก่งแล้วขอให้เป็นอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆคือหนูแบบตื่นมาแล้วหนูก็ตื่นมาในสภาพที่แบบ เหงื่อแบบซกไปหมดแล้วน้ำตาไหลน้ำมูกไหลเลยอะค่ะ
อืมแสดงว่า
หรือไม่บางทีที่แบบ
คุณครูเขารักและผูกพันนะเนาะน่ารักจังแต่ว่า
หรือไม่บางทีที่แบบ
อืม
หนูไปเจอเรื่องอะไรมาเจอเรื่องเครียดอย่างเงี้ยค่ะ วันนั้นอะครูเขาจะมาใน สภาพที่น่ากลัวก่อน แล้วค่อยเหมือนแบบในฝันหนูเขาก็เหมือนค่อยๆเปลี่ยนกลายเป็นคนที่สวยๆแบบของเขาเลยอะ แล้วเขาบอกว่า ไม่ต้องเครียดเหมือนครูเขามาบอกอะหรือไม่หนูฝันไปเองอะแต่หนูว่า แบบเหมือนครูเขามาบอก
ล่าสุดคือ ที่แบบเขามาละรอบสุดท้ายคือนานยังอ่ะ
เออประมาณ2 เดือนค่ะ
โอ้
เอาก็ไม่ ยังก็ยังติดต่อกันอยู่นะ connection ยังไม่หลุด
ก็ยังมี connection อยู่ก็ยังแบบเออพอจะสนทนากันอยู่ได้นะ
ก็ยัง ก็ยัง keep connection อยู่
คำถามต่อไปที่พี่บิ๊กจะถามน้องก็คือคุณครูได้บอกเลขอะไรไว้ไหมฮะ
รู้ รู้ได้ไงอ่ะในหัวฉันคิดจริง
คุณครูเขาได้แบบมีแบบเลขอะไรในใจไว้หรือเปล่า
ไม่ ไม่ ถ้าเรื่องเลขคุณครูหนูไม่ให้ค่ะ
หนูลองถามลองแบบเออตอบถามดูสักตัวหนึ่งได้ไหม แล้วเดี๋ยวพี่บิ๊กเขาไปแบบวนกลับหัวกลับล่างอะไรของเขาเองได้
อุ๊ยถ้าเรื่องเลขครูหนูไม่ได้แต่ยายหนูได้ยายเคยมาเข้าฝันน้าแล้วบอกเลขวันต่อมาถูกหวยหนูบอกเลยยายหนูสุดยอดมาก
อ้าวงั้นยังไงคืนนี้เลยไหม
เฮ้ย ยังไงยังไงคืนนี้เลยไหม
นะ
ติดต่อคืนนี้เลยไหม connection ยังอยู่หรือเปล่า
It's working มาคิดถึงพี่บิ๊กจังเลย
ไม่มีหรอกค่ะริวจิตสัมผัสเข้าเจ้าจิตสัมผัสเท่านั้นค่ะโอ้โหสุดยอด
เอาสิ
แบงค์เธอมีประ กลัวหรือเปล่าเธอมาเล่าให้กาดฟังเร็วหน่อยวันนี้กาดเขาเปิดห้องเขาให้มันเล่าประสบการณ์น่ากลัวเนี่ย
เออแม่แคทขอเลขแล้วค่ะเออแม่แคทคะนี่พี่กาดนะคะไม่ใช่ ต้นไม้ที่จะผูกผ้าสามสีนะคะแม่แคทคะ
เอาสิสู้นะ
มาขอผลบุญให้ออดิชั่นผ่านนะคะสวัสดี ส่งคลิปออดิชั่นมาแล้วขอผลบุญก่อน
อ๋ออุ้ยส่งคลิปออดิชั่นมาด้วยเหรออุ้ยอยากดูแล้วนะเนี่ย เห็นแบบคนขึ้นมาทีไรมีแต่คนส่งคลิปแล้วนั้นเลยอ่ะ
คลิปคืออะไรอ่ะ
แล้วผมยังไม่ได้ดูเลย ฮะ
มันคืออะไรหรอ
คลิปออดิชั่นงานมีผมไงพี่บิ๊ก
คะ
อ๋อต้องมีคลิปด้วยต้องมีออดิชั่นคลิป
ใช่ เป็นยุค2021แล้วไงพี่เขา
เป็นไงล่ะเมนหนู
จะมางานมีตอย่างนี้เราจะมาแบบ เฉยๆไม่ได้สิเราก็ต้องมีแบบผลงานอะไรมาให้ดูหน่อย
เมนหนูไม่มีใครเกินเลยค่ะ number one ตลอด
เห็นไหม
โอ้โห
เราผมก็เลยแบบให้เขาแบบส่งคลิปทำอะไรก็ได้มาแล้วให้ผมดูถ้าผมถูกใจผมก็จะเป็นแบบโอเคเข้าเชิญเข้าร่วมงาน แต่จริงๆก็คือได้ร่วมงานหมดแหละ <laughs> คนที่ส่งมาก็คือเหมือนโดนแกล้งอ่ะ
หนูจะรอดไหมอ่ะหนูจะรอดไหม อ้าวหนูส่งไปแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไรอย่างน้อยพี่ได้ดูนะ เอาสิพอเราไปเจอกันที่งานทีนี้เราก็จะจำกันได้แน่นอนเพราะว่าเราดูคลิปเธอมาแล้วก็จะเฮ้ยนี่นะน้องเต้นดีจังเลยหรือแบบเล่าดีจังเลยอย่างนี้เห็นไหม
โหจำหนูได้แน่นอนหนูเชื่อว่าหนูไม่เหมือนใครนะคะ
อืม
นั้นพี่จะรอดูนะน้องข้าวเจ้า
เอาละค่ะผลบุญหนูวันนี้หมดแล้ว ต้องไปทำบุญปล่อยจิ้งจกเพิ่ม
อ้าวค้างอีกแล้ว
เอาค้างเหรอ
โอเคจ้ะขอบคุณนะจ๊ะ
เพราะ
ไป
โอ้ถ้าคืนนี้มีอะไรก็อัปเดตกันด้วยนะ
เดี๋ยวนะก็ส่งเลขมานะ
เพราะว่า แข่ง
โอ้โหส่งเลย
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย ไปเจอกันนะ
บ๊ายบายขอบคุณนะคะนะ
ขอบคุณ เดี๋ยวส่งที่คาดผมไปให้นะมีเพียบเลยสุดยอด
ได้จ้าเจอกันงานนี้นะจ๊ะ
ไปแล้วดีกว่า
ไปครับพี่เมื่อกี้คนสุดท้ายพอดี
บ๊ายบายนะ เดี๋ยวเจอกัน
พี่บิ๊ก ไปก่อนบ๊ายบายบ๊ายบายครับพี่บิ๊กสวัสดีครับ
กดออกก่อนแป๊บนึงนะ
ผมกดให้ไหมพี่ นี่ ไปเลย โอเคครับทุกคนวันนี้ก็พอหอมปากหอมคอนะโดนไปทั้งหมดกี่เรื่องเนี่ย1 2 3 4 4เรื่อง น่ากลัว เฮ้ยถือว่าไม่แย่นะวันนี้ว่าประสบความสำเร็จไปอยู่แต่แบบผมรู้สึกว่าผมยังไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ แต่ถ้าปิดไลฟ์ก็ไม่แน่นะ ฝันดีครับผมทุกคน บ๊ายบาย เห็นผมยังไม่ออกนี่คือกำลังคิดอยู่ว่าเราจะยังไงต่อดี <laughs> แล้วเรานอนคนเดียวมาแบบเธอฟังเรื่องอย่างนี้อีกนะฮะ เอาไงดีอะทีนี้ เออ เฮ้ยไม่ต้องมาพิมพ์แกล้งเลยนะ ไม่ต้องมาพิมพ์แกล้งเลยนะคนในเนี้ย ชอบพิมพ์แกล้งกันอะเดี๋ยวก็มาเห็นนู่นเห็นนี่กันเนี่ยแล้วเราก็นอนคนเดียวเนี่ย ไปนอนเลย การไลฟ์นอนเลยไม่ไหว <laughs> เพิ่งเปิดมาเหรอ อ๋อมีทั้งคนฝันดีแล้วก็คนสวัสดีนะฮะ <laughs> ใจยังไงดีเลย ระวังนะระวังอีกแล้วระวังตลอดเลย เนี่ยทุกคนชอบแกล้งอ่ะชอบทำไมต้องแกล้งผมด้วยผมนอนคนเดียวนะผม ก็แอบนิดๆหน่อยๆแต่ก็เป็นเสน่ห์ของการฟังเรื่องผีแหละมันทำให้เราหลับสบายมากยิ่งขึ้น หรือเปล่า จริงๆหรอ <laughs> ไปแล้วฮะทุกคนบ๊ายบายฝันดีนะฮะแล้วก็ คลิปออดิชั่นนะฮะผมก็จะรอดูนะฮะ ความน่ารักของทุกๆคน เจอกันนะครับผมบ๊ายบาย เจอกันอีกทีนะฮะ อาจจะมีรอบหน้าเป็นเล่าเรื่องผีเหมือนเดิมแต่รอบนี้อาจจะแบบ มาบอกเกริ่นก่อนว่าเจอชื่อเรื่องว่าอะไรอย่างนี้ผมจะได้เลือกถูกด้วยโอเคปะ โอเคไหมใครที่มีเรื่องเล่าเก็บเอาไว้ก่อนนะเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนอุบไว้ก่อนอุบไว้ก่อนหรือใครไปฟังจากที่ไหนมาเป็นเรื่องของคนอื่นก็ได้นะ แต่หลอนๆนะกลัวนะกลัวผมชอบเจอกันครับฝันดีครับทุกคนขอให้ เป็นฝันที่เจอแต่อะไรหวานๆนะฮะแบบอยู่ในโลกลูกอมหรือแบบเป็นการ์ตูนแฟนตาซีอะไรอย่างงี้ไม่ต้องฝันน่ากลัวน่ากลัวกันเนาะ <laughs> บ๊ายบายไปละเจอกันครับ see you.